ายนี้นะคะ ลายนี้ออกเทานะคะ ออกเทาแล้วก็ลายดำนะคะ เท่ๆนะคะ ป้ายเป็นแบบนี้นะคะ งานสวยเหมือนกันค่ะ ใครชอบโทนนี้สั่งลายนี้นะคะ ตัวนี้รอบนี้แกะกระสอบมาได้ผืนเดียวนะคะ ลูกค้า ใครเร็วก็ได้ก่อนนะคะ เป็นลายแบบนี้ บางคนก็เรียกลายม้าลาย บางคนก็เป็นลายเสือโคร่งนะคะ แบบนี้ค่ะ กดสั่งได้นะคะ ขนนุ่มๆค่ะ ไม่ระคายเคืองผิวค่ะ อีกหนึ่งลายขายดีของเรานะคะ รอบนี้ได้มาประมาณ 5-6 ผืนค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แต่คนละลาย ตัวนี้จะมีแทรกลายแบบนี้นะคะ ลายเสือดาวแต่ว่าแทรกลายนะคะ สวยค่ะ สวยจริงๆ เพราะมาเมื่อไหร่ก็หมดค่ะ เนี่ยแกะกระสอบใหม่ได้มาแค่ 5-6 ผืนนะคะ สวยค่ะ รีบสั่งเลยนะคะ งานดีๆแบบนี้นะ ห่มแบบอุ่นแน่นอนค่ะ นี้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 2.7 นะคะ 2.7 2.8 กิโลนะคะ 2 ชั้นนะคะ น้ำหนักนะคะ บางทีช่างทั้งถุงใส่ไปนะคะ ถุงก็จะเป็นถุงซิปใสนะคะ ชั่งทั้งถุงก็จะได้ประมาณ 2.8 อะไรประมาณนั้นนะคะ เราก็จะชั่งไปชั่งถุงแบบนี้เนาะ ถ้าเฉพาะผ้าห่มก็น่าจะประมาณ 2.6 2.7 อะค่ะ แล้วก็มันเป็น 2 ชั้นนะคะ เนื้อมันแน่นๆแบบนี้มันจะอุ่นนะคะ เพราะว่าเขาทอแน่นนะคะ 2 ชั้นนะคะ อันนี้ด้านนี้ 1 ชั้น แล้วก็ด้านนี้อีก 1 ชั้นนะคะ
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun.